คืนนี้ฝนตกไม่เหมือนทุกคืน เสียงฝนและฟ้าร้องไม่ได้เป็นเพียงธรรมชาติ มีบางสิ่งกำลังซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางความมืด ร่างเงาแปลกประหลาดปรากฏและหายไปในทันที เสียงกระซิบลึกลับตามมาไม่หยุด และสะพานไม้เก่ากลับกลายเป็นทางเชื่อมสู่โลกที่คุณไม่เคยเห็น คุณกล้าพอหรือไม่ที่จะก้าวเข้าไปท่ามกลางฝน และเผชิญหน้ากับความจริงของความฝัน เพราะทุกก้าวที่คุณเดินอาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล กดเล่นและเตรียมตัว เพราะฝนนี้ไม่ใช่เพียงน้ำแต่เป็นความลึกลับที่พร้อมทดสอบใจคุณ คุณจะกล้าสู้หรือถูกความฝันและฝนกลืนหายไปฝนเริ่มตกหนักขึ้น ละอองน้ำกระทบใบหน้าเหมือนเข็มเล็กเข็มเล็ก เสียงฟ้าร้องดังก้องในระยะไกล เธอยืนอยู่ริมหน้าต่างมองสายฝนที่ไม่หยุดไหล ลมพัดแรงจนหน้าต่างสั่น กลิ่นดินเปียกชุ่มกระจายเข้ามาในห้อง หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น ราวกับมีใครบางคนอยู่ใกล้ เงาที่เคลื่อนผ่านผนังทำให้เธอสะดุ้ง ร่างเล็กๆในเงานั้นคล้ายคนแต่ไร้รายละเอียดชัดเจน เธอหันกลับไปมองแต่ห้องว่างเปล่า ความเงียบกดทับทุกอย่างเหมือนเวลาหยุดหมุน ฝนยังคงตกลงมาอย่างไม่หยุด น้ำซึมเข้ารองเท้าเธอรู้สึกหนาวจากข้างใน เสียงหัวใจดังก้องในหัว และเสียงฝีเท้าที่ไม่ได้อยู่กับเธอก็เริ่มใกล้เข้ามา แสงไฟสลัวสลัวสะท้อนกับหยดน้ำบนพื้น แต่เมื่อเธอกวาดตามองเงานั้นก็เลื่อนหายไป เธอหายใจลึกพยายามทำให้ใจสงบ แต่ฝีเท้ายังคงดังอยู่รอบตัว แล้วประตูหน้าต่างกระแทกแรง เธอสะดุ้งและถอยหลังชนขอบโต๊ะ มือเธอสั่นน้ำตาผสมกับฝนที่ไหลลงแก้ม และเสียงกระซิบบางอย่างแทรกเข้ามาในความเงียบ คำพูดที่เธอไม่เข้าใจแต่รู้สึกถึงความลึกลับ เธอก้าวไปยังกลางห้องพยายามมองทุกมุม แต่ไม่มีอะไรที่เห็นได้ชัดเจน เพียงแต่ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง และเงาที่คอยสอดส่องอยู่ใกล้ๆ จู่ๆแสงฟ้าแลบสว่างขึ้น และร่างในเงาปรากฏชัด ใบหน้าของมันไม่ใช่ใบหน้ามนุษย์ ดวงตาว่างเปล่าและเต็มไปด้วยความเย็นเยียบ ฝ่ามือยื่นออกมาเหมือนเรียกเธอเข้าใกล้ หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ความกลัวและความตื่นเต้นผสมกันจนไม่อาจแยกออก ฝนยังคงตกอย่างไม่หยุด ร่างนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ และเธอรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ก่อนที่มือของร่างนั้นจะสัมผัสเธอ เสียงฝนดังสนั่นทำให้ทุกอย่างหยุดชะงัก ความเงียบกลับคืนมา และร่างนั้นก็หายไปทันที เหลือเพียงความชื้นและกลิ่นดินในอากาศ เธอยืนอยู่คนเดียวท่ามกลางฝน และความฝันที่กลายเป็นฝนก็เริ่มซึมซับเข้าหาใจเธอ ทุกสิ่งเหมือนหยุดชั่วขณะ แต่ลึกๆเธอรู้ว่าฝนนี้ไม่ใช่เพียงน้ำที่ตกจากฟ้า แต่เป็นความลึกลับที่สอดแทรกเข้ามาในชีวิตของเธอ เธอสั่นด้วยความตื่นตัวและไม่กล้าหันหลังกลับ และในใจยังคงสงสัยว่า ร่างนั้นจะกลับมาอีกครั้งหรือไม่ เธอก้าวออกไปข้างนอก สายฝนกระทบร่างกายเธอ น้ำเย็นซึมเข้าสู่ผิว และทุกเสียงรอบตัวเหมือนถูกขยายใหญ่ขึ้น แต่เมื่อมองไปไกล ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เพียงฝนที่ตกและเสียงหัวใจของเธอเอง ความฝันและความจริงปะปนกัน ราวกับฝนนี้ไม่เพียงล้างพื้นดิน แต่ล้างความมั่นใจของเธอออกไปด้วย และเธอรู้ว่าค่ำคืนนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอถอยหลังชนตู้เก่า ประตูตู้เปิดอัตโนมัติและมีแสงแปลกๆส่องออกมา เธอเห็นภาพเด็กหญิงคนหนึ่งยืนร้องไห้ เหมือนกำลังเรียกหาเธอ ร่างนั้นหันมามองเธอ แล้วสายตากลับเปลี่ยนเป็นว่างเปล่า เสียงฝีเท้าที่มาจากกลางหนุ่มหยุดกระทันหัน เธอรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากภายในตู้ เธอยื่นมือเข้าไป ทันใดนั้นร่างเด็กหญิงก็หายไป และเธอถูกดึงเข้าสู่ความมืดอย่างรวดเร็ว เมื่อเธอฟื้น เธออยู่บนพื้นโถงใหญ่ น้ำฝนหยดลงบนใบหน้าของเธอ แต่ร่างหนุ่มไม่อยู่ ทุกอย่างกลับเงียบสงัด และเธอรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มาจากทุกทิศทาง ทำให้เธอหมุนตัวไม่หยุด พาพร่างพร่ามัวปรากฏขึ้นรอบตัว เหมือนโลกทั้งใบถูกล้อมรอบด้วยความฝันและฝน เธอเริ่มวิ่ง วิ่งออกจากบ้าน ฝนกระทบใบหน้าแรงขึ้น แต่เมื่อเธอหันกลับ บ้านร้างนั้นหายไป แทนที่ด้วยทุ่งโล่งและสายฟ้าที่ตัดฟ้า หัวใจยังคงเต้นแรง แต่เธอรู้สึกถึงความผิดปกติ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนค้างอยู่ในเวลา และเสียงกระซิบยังคงตามมาจากลม บางครั้งเหมือนเสียงเด็ก บางครั้งเหมือนเสียงผู้ใหญ่ แต่ทั้งหมดเป็นเสียงที่เธอไม่เข้าใจ เมื่อเดินต่อ เธอพบสะพานไม้เก่า น้ำฝนไหลลงแม่น้ำเบื้องล่าง เงาสะท้อนในน้ำทำให้เธอสับสน เหมือนมีร่างมากมายยืนอยู่ในน้ำ บางร่างพยายามยื่นมือออกมา ราวกับเรียกให้เธอจมลงไปในน้ำฝน เธอพยายามวิ่งผ่านสะพาน แต่พื้นลื่นและฝนทำให้สายตาเบลอ แล้วเธอก็เห็นเงาเด็กหญิงคนเดิม ยืนอยู่ตรงปลายสะพาน ดวงตาของเด็กเต็มไปด้วยความเศร้าและความว่างเปล่า เด็กหญิงยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มของมนุษย์ ลมพัดแรง และฝนหยุดตกชั่วขณะ รอบตัวเงียบสนิท แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าปรากฏขึ้นบนสะพาน ยิ่งใกล้เข้ามาเธอก็ยิ่งตระหนักว่า ร่างนั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นเธอเองในอนาคต ดวงตาเหมือนกันทุกประการ แต่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความหวาดกลัว หัวใจเธอแทบหยุดเต้น เธอไม่รู้ว่าควรวิ่งหรือยืนเฉย ฝีเท้าของร่างอนาคตใกล้เข้ามา และสายฝนเริ่มตกอีกครั้ง น้ำเย็นกระทบตัวเธอ แต่ร่างนั้นยืนนิ่ง และในสายตาของเธอ เธอเห็นความฝันความจริงและความกลัวรวมกัน เหมือนฝนจะไม่ล้างอะไรออกไป แต่กลับเพิ่มความสับสนให้กับใจเธอ แล้วสายฟ้าผ่าครั้งสุดท้าย แสงสว่างฉาบทั่วสะพาน และร่างนั้นก็หายไปทันที ทิ้งเพียงเงาของเธอสะท้อนบนไม้เปียก ฝนค่อยๆหยุดตก แอร์และลมเริ่มสงบ แต่ความรู้สึกของความตื่นกลัวยังคงอยู่ เธอยืนอยู่กลางสะพาน น้ำซึมชุ่มเสื้อผ้า และรู้ว่าค่ำคืนนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะความฝันและฝนได้รวมตัวกัน สร้างโลกที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ และบางที ร่างนั้นจะกลับมาอีกครั้ง ไม่ว่าเธอจะพร้อมหรือไม่ก็ตามเธอยืนอยู่กลางสะพาน สายฝนหยุดตกและฟ้าเริ่มสว่าง แสงแดดแรกของเช้าแตะพื้นน้ำทำให้หยดน้ำบนใบไม้และไม้สะพานส่องประกาย ความเงียบสงบแผ่ซ่านรอบตัวเธอ แต่ความรู้สึกเย็นเยือกยังคงหลงเหลือ เธอหายใจลึกพยายามปรับจังหวะใจให้สงบ ทุกอย่างรอบตัวกลับมาชัดเจน และฝันร้ายที่เคยปกคลุมทุกสิ่งเริ่มจางหาย เธอก้าวเดินต่อ มองไปยังแม่น้ำด้านล่าง น้ำไหลเบาๆเหมือนเวลากำลังฟื้นคืน เสียงนกร้องและลมพัดผ่านต้นไม้ สร้างความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย ร่างเด็กหญิงในฝันปรากฏขึ้นครั้งสุดท้าย ยืนอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามสะพาน ดวงตาของเธอสว่างขึ้นและเต็มไปด้วยความสงบ รอยยิ้มของเด็กหญิงไม่ทำให้หวาดกลัวอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจและการให้อภัย เธอรู้สึกถึงแรงบางอย่างภายในใจ ความกลัวเริ่มละลาย และความสงสัยค่อยๆหายไป เธอหยุดยืนพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้น และเข้าใจว่าฝนและความฝันนั้น เป็นบททดสอบของใจ สอนให้เธอก้าวข้ามความหวาดกลัว และเชื่อมั่นในความเข้มแข็งของตัวเอง แสงแดดสาดลงมาทั่วทุ่ง น้ำฝนที่ตกอยู่บนพื้นสะพานค่อยๆระเหย เสียงนกร้องและลมเย็นพัดผ่าน ทุกอย่างเงียบสงบและสมดุล ราวกับโลกกลับคืนสู่ปกติ เธอหันกลับมามองสะพานอีกครั้ง ไม่มีร่างเงาหรือความลึกลับใดเหลืออยู่ เพียงแค่สะพานไม้น้ำใสและแสงแดดอ่อน ไม้ยมก ใจของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความรู้สึกว่าชีวิตยังคงต้องก้าวไปต่อ ฝนได้สอนเธอว่า แม้ความฝันและความกลัวจะล้อมรอบชีวิต สุดท้ายทุกสิ่งก็สามารถผ่านพ้นได้ ด้วยความเชื่อมั่นและความเข้มแข็งในใจ เธอเดินจากสะพาน ก้าวสู่แสงแดดและทุ่งโล่งด้านหน้า รู้สึกว่าทุกก้าวเต็มไปด้วยความหวัง และเสียงหัวใจของเธอไม่หวาดกลัวอีกต่อไป ความฝันและฝนได้จบลง และชีวิตยังคงดำเนินต่อไป แต่ครั้งนี้ เธอพร้อมรับทุกสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตด้วยความสงบ และรอยยิ้มที่แท้จริง บนใบหน้าของเธอ ฝนอาจจะกลับมาอีกครั้ง แต่เธอรู้แล้วว่า แม้ในความมืดและความลึกลับ เธอก็มีแสงสว่างของตัวเองนำทาง และในที่สุด เธอจะเดินต่อไป พร้อมความหวังความสงบ และความเข้มแข็งที่ไม่อาจพรากจากใจเธอได้